ตัวเข้มนี่ต่างหากได้
สวัสดีครับนะกลับมาที่ร้านลุงอีกรอบหนึ่งลุงนะถ่ายวันเดียวกับวันที่ไป วงเวียนใหญ่ก็ไปซื้อกิฟมาแล้วก็ซื้อของมาทำ นี่แล้วก็เสร็จแล้วนี่
แล้วจะทำกระเป๋าแบบใหม่ แล้วก็มาถ่ายรีวิว
อันนี้คือ6ซิปนะครับถ้าจะสั่งกัน6ซิปหนังออยสีโอวัลตินเงา นะ นี่ตัวนี้พื้นที่ที่ไปซื้อมาจากวงเวียนใหญ่
มันไม่มีอะไรอะไรหมด
เนื่องจากอะไรหมดแล้วสั่งออนไลน์มัน
ไม่ได้ดังใจ
ไม่ได้ดังใจมันเป็นไซส์และขนาดที่ไม่ใช่
ปกติต้องไปซื้อเองอะเนี่ย สั่งมาตัวขนาดนี้
ให้ดูอ่ะนี่ อันนี้คือไซส์
หลัก
สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเดี๋ยวจะรีวิวสั้นๆให้ไวๆแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวให้เพื่อนๆดูกัน เป็นกระเป๋าหนังออยน้ำมันนะตรงคาดเอวคาดอกข้างหน้าเนี่ยมี ซิปอยู่ตรงช่องนี้กว้างขนาดพอใส่แบงค์พันได้นะ ที่เห็นป่องๆนี่คือยัดไส้ก่อนให้มันอยู่ทรงแต่เดี๋ยวเราออกให้ดู ตรงนี้มี1ซิปแล้ว1ซิปนะตรงนี้อีก1ซิป2ซิปแล้วตรงนี้3ซิปด้านหลังอีกมัน4ซิปแล้วซ้ายขวาอย่างละซิปนะเป็น6นะก็คร่าวๆเนาะเดี๋ยวออกให้ดูก่อน ข้างในเนี่ย
หัวเราออก
ข้างในนี่ให้ดูตรงนี้เป็นผ้าคัตตอนนะ งานเย็บของลุงแกเนี้ยบนะ ไม่ต้องห่วงดูความกว้าง นะความกว้างเดี๋ยวให้เห็นขนาดตัว ดูความกว้าง
มันไม่ค่อยเห็น
นี่ ก็คือตัวผมอ่ะเป็นคนอ้วนแล้วก็ใหญ่ใหญ่พอสมควร เนี่ย
เลื่อนได้
นี่อันนี้คาดแบบไม่ได้ล็อกนะก็คือใส่ให้ดูเฉยๆก็ประมาณนี้นะ
สายเหลือเยอะ
โอเคไหม ที่ปรับได้อยู่แล้ว ก็คือถ้าสมมติคนอ้วนคนผอมเนี่ยปรับขนาดพอดีตัวพอเหมาะแน่นอน นะตรงนี้เป็นหนังออยนะสีโอวัลตินเงาถ้าจะสั่งกันก็สั่งโอตินเงานะด้านข้างเก็บงานในทาสีเนี้ยบแน่นอน ดูตรงหัวนี่เป็นหัวทองเหลืองที่เพิ่งไปซื้อมาเมื่อเช้านะที่ไปคือคลิปมันลงคนละวันแน่นอนแหละแต่อันเนี้ยไปซื้อวันเดียวกันไปซื้อวันเดียวกับวันที่ไปวงเวียนใหญ่นี่ดูเสื้อลุงเสื้อตัวเดิมใช่ตัวเดิม
เสื้อตัวใหม่
เอาเปลี่ยนเสื้อเหรอ
เปลี่ยนเสื้อ
ให้ดูสีชัดๆอีกรอบหนึ่ง นี่คือสีโอตินเงานะเมื่อเทียบกับมือผมแล้วเนี่ย นะมือผมสีปกตินะผมไม่ได้ย้อมสีนะ เห็นไหม แล้วดูนี่อันนี้คือ
อันนี้ส่งให้ใครเนี่ย
หัวซิป ส่งให้เดี๋ยวขอดูชื่อก่อน
แล้วมาออกเดินทางกันต่อสู่จังหวัดกำแพงเพชรพร้อมกัน
อยากได้สีอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูเลย
เหลือ3สี เปิดไฟ
ไม่เป็นไรตรงนี้เหลือสีออยน้ำมันสีขี้ม้าอันนี้สวยทำหนังอะไรก็ขึ้นทำกระเป๋าคาดเอวเนี่ยคาดอกนี่ขึ้นแน่นอน อีกอันนึงอันนี้ที่สั่งมาใหม่ก็คือสีน้ำตาลอ่อนเป็นสีออกกาแฟกาแฟอันนี้ก็ขายดี สีโอนติงเงาหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วล็อตหน้า
หมดแล้วนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็มาถ้าอยากได้สั่งอันนี้เป็นหนัง
เดี๋ยวทำ มาตลอดเลย
CCO นะสีส้มเงานะก็สามารถสั่งกันได้
เฮ้ย
ฝนใกล้ตกเดี๋ยวผมไปส่งของไม่ทันขออนุญาตไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
คุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ